สวัสดีค่ะ พ้อกับเซลจอยคนเก่าคนเดิมนะคะ เดี๋ยวเซลจอยจะมาแจ้งโปรโมชั่นของรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะคะ สี่สิบ แรงม้า ตอนนี้นะคะโปรโมชั่น สี่สิบ แรงม้านะคะแถมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ แถมใบมีดหน้าซ่า แถมผานพ่วน หก จานใบยี่สิบสี่นิ้วของ ซี เอ็ม ที นะคะ ลูกค้าซื้อโตรถ เขาไฟแนนซ์โตรถนะคะ โตรถ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย เขาไฟแนนซ์โตรถกับโรตารี่ โรตารี่จะเป็นโรตารี่แบบเฟืองนำเข้าเมตรแปดห้า หกหมื่นห้าพันบาท เขาไฟแนนซ์โตรถกับโรตารี่ดาวเริ่มต้นนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่างวดรายเดือนนะคะ ไฟแนนซ์ของทิโก้ดอกเบี้ย สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ดอกเบี้ยถูกนะคะ จะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน แปดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ หกสิบ งวด ลูกค้าสนใจโปร สี่สิบ แรงนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่สองแบบนะคะ มีโปรซอยดาว มีโปรโมชั่นซอยดาวกับโปรแถมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้เป็นมีงบประมาณนี้อาจจะเป็นโปรซอยดาวนะคะ ถ้าลูกค้ามีงบหลายก็อาจจะเป็นโปรแถมสองนะคะ ก็คือแถมสองชิ้น แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะคะ ว่าอยากได้เป็นแถมสองอยากได้เป็นโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นซอยดาวนะคะ เสื้อจอมีอยู่สอง สองแบบนะคะของรุ่น สี่สิบ แรงนะคะ สี่สิบ แรงมา แถมสอง แถมใบมีดแถมผาน ใบมีดหน้าสาผานพ่วนของซิมที่ยางดีเลยนะคะ แถมให้ลูกค้าเลยนะคะสองชิ้น ของรุ่น สี่สิบ แรงม้านะคะสี่สิบ แรงม้าแถมสองชิ้นนะคะตอนนี้สต็อก สี่สิบ แรงอยู่ในร้านมีอยู่สี่คันนะคะ มีอยู่สี่คัน มีอยู่สี่คันของแถมก็จะมีของแถมเครื่องมืออีกหลายรายการนะคะ จะเห็นเป็นพวกประแจแนวประแจเลื่อนนะคะ พวกเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะกระบอกอัจจาบีสี่สิบแรง สี่สิบแรงม้าเอาไว้ประมาณแบบมีเทอร์โบกับเป็นรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะคะ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบแรงม้าราคาตัวรถ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย โรตารี่แบบเฟือง หกหมื่นห้าพัน นะคะ กับเขาไฟแนนซ์รถกับโรตารี่ แถมใบมีดแถมผานนะคะ สนใจกับโปรโมชั่นกับเซลจอยสอบถามเข้ามาได้นะคะ เซลจอยจะมีอยู่สามช่องทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเซลจอยในเด้อค่ะ จะเป็น ช่องทางที่หนึ่งจะเป็นเพจนะคะ เพจ จอห์นเดียร์วนเซลจอยนะคะ ช่องทางที่สองจะเป็น YouTube นะคะจอยลี่จอห์นเดียร์นะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายจะเป็น อ่ายูอ่า TikTok นะคะจอยลี่จอห์นเดียร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ